คันนี้ custom มาแบบครบๆจบๆเลยนะครับ มากับท่อ Zard ท่อ full วิ่ง 12,000 กิโลเท่านั้น service ของเหลวมาตอนเลขไมล์10,000 กิโลนะครับ คันนี้เลย Triumph Street Scrambler 900 นะครับ รถปี 17.18 อ่ะ ได้ท่อ Zard ท่อ full นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันตอนหลังนะครับ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังแต่งนะครับ ยางได้ไมตัส กิบริบครบๆเลย ตัวบังโซ่ก็มีครบคัน ย้ายป้ายทะเบียนอยู่ข้างๆมา กระเป๋า Triumph พร้อม rack ตรงรุ่นมีมาให้เรียบร้อยนะครับ crash bar กันแคลงเครื่องครบคันเลย การ์ดหม้อน้ำ Triumph ครบครบดูยางกันนิดนึง ใหม่กริบสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแฮนด์แต่งพร้อมตุ๊กตาครบคัน การเบรกการคลัตช์ Triumph ปรับระดับได้นะครับนี่ ตุ้มปลายแฮนด์ไฟเลี้ยวในตัว Moto Gadget ครบเซ็ตครบสูตร เลขไมล์12,300 กิโลมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย สำหรับใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดไว้ 319,000 บาทเท่านั้น ครบๆจบๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นได้ไปหมดเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ